สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะฮะ มื้อนี้บรรยากาศใหม่ๆเด้อพี่น้องอัดอยู่ห้องนอนเลยมื้อนี้ <laughs> อัดอยู่ห้องนอนเลย นะฮะ อามื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องคุณย่าพี่น้องเพิ่นสะออนหลานสาวหลาย อืมเพิ่นสะออนหลานสาวอุ๋งอิ๋งลำ อืม เพิ่นว่าเดี๋ยวให้อีหลา มาก่อนมาหาก่อน สิสอนทำนองให้ว่าซั่น บางจังหวัดจังซี่ก็ลำเพิ่นทำนองอุบล ลำเพิ่นสารคามก็สิเป็นจังหนึ่ง แต่ว่าก็บ่เกินกันหลาย ก็ไปนำทำนองเดียวกันนั่นล่ะนะแต่ว่าแตกต่าง อาจสิน้อยหนึ่งนะฮะ คุณย่าสุภาพนี่เพิ่นสิสอนให้หลานให้หลานมาใกล้ๆก่อน ก็มื้อนี้ตัวหลานสิมาย่าย พอดีเลยให้พ่อโจพ่อโจนี่พาน้องหญิงไปหาย่าเนาะมื้อนี้ พอดีละวันที่สิบสามเด้อมื้อนี้ นะฮะน้องหญิงก็สิมาโดมพี่น้องร่วมพ้นมื้อนี้ ทุกคนนะฮะรวมพลกันที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่บ้านแพงนี่แหละพี่น้อง ร่วมพ้นกันเลยมื้อนี้มาทุกคน บ่ว่าสิเป็นตำแหน่งใดบ่ว่าสิอยู่วงหนึ่งวงสองนะฮะรวมกันหมด นะครับ บ่เป็นฮอดรถแห่น้ำหุ่นที่พี่น้องสองคันนั่น ก็สิมาร่วมกันนะครับที่โดมสาวน้อยวันนี้ อีหลาอุ๋งอิ๋งก็กำลังเตรียมของ เดินทางแล้วครับเดินทางมาแล้วเดี๋ยวนี้ กับทีมงานรถตู้เนาะก็สิมีคู่หมอนอิงละมานำนะฮะแองกี้มานำบ่พูนี่คือคือคือบ่เห็น นะครับก็ยังถามเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดโดมก็ให้เจ้าดอกว่าไผมาแน่ <laughs> ทีมงานรถตู้ก็คอยมาเด้อพ่อเอกเด้อเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาฟังอีหลาล่ำอืมเพิ่นไป เรียนล่ำกับอาจารย์บิ๊กภูมิลินนะครับ ครูบิ๊กภูมิลินเพิ่นก็สอนให้มังกรนี่เนาะอีหลามาลองเมื่อวานไหม <laughs> มือเดียวพี่น้อง มันก็บ่ทันได้ ปานใดดอกเออบ่ทันได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะปานใดแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ว่านั่นไป ถือว่า เยี่ยมคือกันน้องจริงๆนี่แสดงว่า วิวัฒนาการเจ้าของนี่สุดยอดเลยพี่น้องยอมรับอีหลาหน่อยขยันฝึกขยันสอนเนาะ โอ้ยนี่ล่ะราชินีหมอลำคนต่อไปพี่น้อง แต่ว่าญาสุภาพว่าเดี๋ยว สิสอนให้บัดนี้ล่ะสิเป๊ะเลยว่าซั่นญาสุภาพว่า มาเบิ่งคลิปพี่น้องเอา มาเบิ่งคลิปว่าญาสุภาพเว้าถึงหลานจังใดเอาเชิญครับ
ว่าอันนั้นเฮาเนาะแม่เนาะแม่นแม่นแม่นแบบ
คือผู้เฒ่าสมัยเก่าเนาะ หมอลำก่อนไปจั่งซั้น
ยามเฮานึ่งข้าวเราก็เจ้าเปิดยามเช้าแม่ตอนเช้าๆแม่โอ้
เออ
ทีนี
คุณย่าเพิ่นฟังอั่นหลานสาวลำคือจังอั่น
ปวดขา
สมัยตะกี้เฮานึ่งข้าว
มาอยู่อั่น ต้องมาอยู่ใกล้ๆย่าย่าจังสิบอกทำนอง
แม่นแม่นแม่น
เออ
คือจังเสียงคือจังแบบว่าอันนั้นเฮาเนาะแม่เนาะแม่นแม่นแม่นแบบ
คือผู้เฒ่าสมัยเก่าเนาะ หมอลำก่อนไปจั่งซั้น
ยามเฮานึ่งข้าวเราก็เจ้าเปิดยามเช้าแม่ตอนเช้าๆแม่โอ้ คุณย่าเพิ่นฟังอั่นหลานสาวลำคือจังอั่น สมัยตะกี้เฮานึ่งข้าว
มาอยู่อั่น ต้องมาอยู่ใกล้ๆย่าย่าจังสิบอกทำนอง
แม่นแม่นแม่น
เออ
คือจังเสียงคือจังแบบว่าอันนั้นเฮาเนาะแม่เนาะแม่นแม่นแม่นแบบ
คือผู้เฒ่าสมัยเก่าเนาะ หมอลำก่อนไปจั่งซั้น
ยามเฮานึ่งข้าวเราก็เจ้าเปิดยามเช้าแม่ตอนเช้าๆแม่โอ้
ละมาบัดนี้ละเสามีมาแล้วแถวทางไกล ได้ยินบ่ และลูกสลายพอ ยังคือหอดพี่น้องคือเขาว่าดังเดิม
นั่นแหละพี่น้องเป็นจังไหน สุดยอดนะฮะสำหรับอีหลาน้อยของเฮานี่ โอ้ยขนาดมือเดียวได้พี่น้องนี่ เออ สัวอาทิตย์หนึงหรือสิบมือนี่เป๊ะเลยละวันเอาไปเออออกมาเป๊ะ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 เลย สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ต้องห่วงนะครับ คือน้องนี่มีอ่าพรสวรรค์อยู่ในตัวอยู่แล้ว ผิดแต่ว่าทำนองหรือว่า จังหวะทำนองนี่ ฝึกจากมือสองสามมือนี่ก็เป๊ะเลยพี่น้องนะครับ สำหรับน้องอิงไม่มีผิดหวังบ่เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผิดหวังนะครับ เมื่อวานนี้น้อง อันไปเอียงก็พี่น้องบ้านแม่แม่ไปไหว้พระกับแม่หน่อยครับครอบครัวเนาะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งเอา อืมขึ้นไหว้พระ พุ่นน่ะโอ้ยอีหล่ะเนาะ เบิ่งจะสะอ่อนคักไปกราบพระเนาะไหว้พระคนธรรมะธรรมโมตัวแม่หน่อย กับน้องหญิง นะกับพ่อเอกเนาะ แม่นข้าเจ้าสิได้เงินไป ข้าเจ้าก็มาทำบุญจังซี่ล่ะพี่น้องได้มาทำบุญไป มันก็อยู่นำกันได้พี่น้องรับ นะฮะรับมาถ่ายไปนี่ เป็นจังซี่ถูกต้องแล้วพี่น้อง บัดนี้หลังจาก ไหว้พระแล้วพี่น้องเบิ่งเอาลงมาบัดนี้น้องอุ้งหญิงวานข้าเจ้าหุ่มหยัง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หุ่มซาราบซาราบพี่น้องเออให้วันเอาบุญ วันข้าเจ้าแห่กันหลอน สัตว์ใส่แม่นนั่นเพิ่นมาถ่ายรูปน้ำอีหล่าเบิ่งเอาจักสิได้ออกวัดง่ายบ่บุนี่ <laughs> เบิ่งบรรยากาศพี่น้องโพดแล้วว่าเอาไป นี่ละมหาชนตัวจริง คู่สลายังว่าอยู่เด้นักร้องสิดังบ่ดังนี่ คัน ไปน้ำบ้านหรือว่าไปมองใดนั่นคันคนขอถ่ายรูปแม่นดังโลดว่าซั่น เออคันบ่มีคนถ่ายรูปน้ำนั่นแล้วจัดอย่าว่าสิดังว่าซั่นคู่สลาว่า <laughs> ถือความเล่า ทางบอสโจเราก็ได้โพสต์งานเนาะพี่น้องเนาะสิมาเว้างานสู่ฟังนะครับ สิบสามสิงหานี้ที่บ้านแพงนัดรวมหมอลำนะครับก็คือทุกคนมาโดมนะครับมื้อนี้แหละครับสิบสาม สิงหาเนาะ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันแม่นะฮะ ต่างคนก็ต่างไปไหว้แม่ทุกผู้ทุกคนก็มีแม่ผู้ลงคนก็ แม่ลมหายตายจากก็ได้ไปไหว้สรูปคือผมนี่แหละไปไปไหว้สรูป นะฮะ ก็คือเก่าครับแม่นสิมีชีวิตหรือ แม่นเพิ่นบ่มีชีวิตอยู่ก็อยู่ในใจเฮาใจเฮาตลอดคำว่าแม่คำว่าพ่อเนาะ ครับ วันที่สิบสี่รายการทีวีคุยแซบโชว์เลื่อนว่าซั่น เพิ่นเลื่อนเพิ่นเลื่อนอาจจะเป็นมื้อใดก็บ่ทันได้ฮู้เฮาต้องติดตามนะครับอันนี้ สิบห้าสิงหา รายการหมอลำไอดอลกทมกรุงเทพยามมื้อเช้าพี่น้อง ติดตามเด้อหมอลำไอดอล วันที่สิบหกไลฟ์สดกาแฟโฉมบ่ายสามที่กรุงเทพนะฮะสิบเจ็ดไลฟ์สด กังนำคลินิกที่กทมกรุงเทพคือเก่าพี่น้อง สิบเก้าเด้อบัดนี้ทำคลิปที่บ้านน้องอุ๋งอิง สีเบเยอร์เบ้ยพี่น้อง สีเบเยอร์เขาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยเห็นบ่เห็นบ่ นั่นล่ะอีหลาก็เอาสีมาทาบ้านเนาะบ้านนี้ก็เพิ่นให้เป็นพรีเซนเตอร์เลยพี่น้องบ้าน วันที่ยี่สิบสิงหารายการตีสิบ อยู่กรุงเทพพี่น้องตีสิบ ของวิทยวัฒน์เนาะ วันที่ยี่สิบสองกลางวันกราบหลวงปู่ศิลาโอ้อยู่กาฬสินธุ์พี่น้อง นี่ละผมสิไปมื้อนี้ละ พอดีบ่ยังดอกลูกน้องเก่าผมมันขับรถให้ปู่ หมอกล้องแต่ก่อนเป็นนักร้องเลยร้องเพลงดีดีเด้อหมอนี่ เออมักร้องเพลงมักธรรมะธรรมโม ประเภทเพลงสมัยเก่านี่ห้วยศักดิ์สยามเพชรชมพู่นี่โอ้ยหวานแก่แผ่น <laughs> บาดนี้เราก็อยู่น้ำปูนี่มาตั้งห้วย สิบสิบกว่าปีแล้วบ่พี่น้องไม่ยี่สิบปีแล้วบ่นี่จังสิเขาฮอดบ่เขาฮอดว่าเอาไป แต่ว่า บ่โจมากับยีหลานี่ผมสิตามไปเลยว่าไปถ่ายคลิปพี่น้อง <laughs> ไป ขอของดีน้ำปูน้ำนะฮะ อย่าลืมเด้อพี่น้องชาวกาฬสินธุ์เฮาพบกัน วันที่ยี่สิบสองกลางวันนะครับ พูดละหลวงปู่ศิลาเนาะครับเนาะ แล้วก็ตกเนี่ยมาแรงวันที่ยี่สิบสองเพิ่นเล่นคอนเสิร์ตได้พี่น้อง สาวน้อยนี่ เล่นอยู่ ร้านจงเจริญ ร้านอาจารย์ลิงเนาะ อยู่ในกาฬสินธุ์แหละพี่น้องอำเภอเมือง วันที่ยี่สิบสี่เป็นวิทยากรคือเก่าพี่น้อง โจสอง เจ โอ สองนะครับอยู่ขอนแก่นหม่องเก่ามอขอหม่องเก่าหอประชุมหม่องเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดว่าท่านได้สมัครก็สมัครไปพี่น้องบ่อนสิพ่อร้อยละบ่บ่โจว่านะฮะอันนี้เป็นรอบสองนะครับโจสอง เจ โอ สอง เจ โอ หนึ่งผมไปมาแล้ว โอ้ได้ความรู้หลายพี่น้องไปไปไปได้ประสบการณ์ หลายๆอย่างหลายๆแนวนะฮะสิ่งที่เฮาว่าท่านได้คาดคิดว่าท่านคิดบ่หาจังซี่เพิ่นก็บอกเบิดพี่น้องบอกเบิดบ่โจ บ่จงบ่โจบอกเบิด บ่มีกักนะฮะงานนี้ ทุกอย่างทุกแนวพี่น้องวิธีการเฮ็ดวิธีการทำจะเริ่มต้นจนจบนะครับ เฮ็ดจังไดสิได้ยอดวิวเฮ็ดจังไดสิมีคนเบิ่งเพิ่นสิบอกวิธีการไปเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ไปนะฮะ เอาคลิปนี้กามลาพระจากพี่น้องไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแรงสู้ผู้สู้คนสวัสดีครับ